โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมบอยจากช่องบอยดีเจก็อตนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire ในโหมดทีม เดธแมท นะครับเดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยไป ก่อนที่จะเริ่มเราสามารถเช็คได้ด้วยนะครับว่า วันนี้มันจะมีอาวุธอะไรมั่งเนี่ยครับอาวุธตามนี้เลย ทุกวันมันจะเปลี่ยนอาวุธนะครับ จะไปเริ่มเกมกันเลยตามเราเข้าเกมเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเกมที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ตอนเข้าเกมเราก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีเวลาให้เราเดินเล่นห้าหกวินะครับ เราก็ไปเดินเล่นกันได้เลย ตอนนี้เราก็สมมติจะเลือกปืนแล้ว โอเค ที่มันยังไม่เริ่มเพราะ ผู้เล่นยังไม่ครบนะครับ ดูเหมือนว่าฝั่งเขาจะไม่ครบผู้เล่น ก็ต้องรอไป เฮ้ยคนนี้เขาจะใช้แผนตายแล้วเก็บของว่ะ มาจากมาโยนของทิ้ง ไอคนนี้เขาจะเกี้ยงของ มามานี่คือคัสซีนนะครับ แต่ ต้องฆ่าให้ได้ ต้องฆ่าให้ได้สี่สิบตัวนะครับ ตอนต้นเกมจะไม่ค่อยซีเรียสนะครับแต่ตอนเด็กเกมเราต้องอย่าตายนะครับเพราะตอนต้นเกมถ้าเราฆ่าจะได้คะแนนอยู่ที่หนึ่ง แต่พอเลทเกมอ่ะจะได้อยู่ที่สอง แตกหนึ่งสโมกไป วิ่งไม่เข้าเลย เฮ้ยปิงว่ะ พี่ผมแบกว่ะ แตกหนึ่ง ตัวแหลกคอหัวเน้นๆตัวแหลกคอหัวเน้นๆ จุกจุกโอ้โหแตก แล้วไหมแล้วไหม เอาเป็นสกากัน วางระเบิดไปไป ไประเบิดไปเผื่อมีคนมาเหยียบ แปะทีต้องแปะทีละสองลูกนะครับทุกคน เพื่อที่โอกาสตาย ไอ้สี่ไอ้ไอ้เนี่ยมันจะแบบ ช่วยเพิ่มเลือดแล้วนะครับทุกคน เนี่ยผมเจ็บอันนี้ก็เพิ่มกระสุน แต่มันตันที่สองร้อยยี่สิบ ที่หมอกบัง ถึงหัวไม่ติดเลย ต้องก่อน แตกหนึ่ง อุ้ยดึงหัวไม่ติดว่ะเฮ้ยโอ้โหนั่งไอ้หัวไม่ติด อืมเอาสองควง ปาระเบิด ปาระเบิดซุ่ม เผื่อโดน โดนไหมล่ะโดนเต็มเต็มหัวเพื่อนเลย ช่อง ช่องผมดึงหัวไม่เป็นนะครับ จะดิก เฮ้ยติดหัวอยู่ โหโดนล้าดว่ะ แต่หนึ่ง เฮ้ย แตกหนึ่ง ทำไมทำกันที่ หาโทเค็นสีเขียวอยากขี้เกียจปั๊ม แต่ว่าโทเค็นสีเขียว โทเค็นสีม่วงนี่ครับมันจะอัพเกาะง่ายเจอโทเค็นสีเขียวแล้ว อุ้ยมันวางระเบิดฝั่งเราเอาเพื่อนเราเพื่อนเรา อัพเกาะไป เราควรอัพเกาะถึงเกาะสี่คนครับพอถึงเกาะสีที่เป็นสีขาวอ่ะมันจะไม่ทนต่อ damage กระสุนจะทนต่อ damage ระเบิดนะครับ ดูไว้นะครับผมสอน เอ้า ไปตรงนี้เหรอ แตกหนึ่ง อุ้ย หลังเข้า ตั้งไอ้หัวแป๊บโอ้โหแล้วไอ้หัวมันกวนวะ ไอ้หัวมันขยับเอง โอ้กระสุนรีโหลดไอ้เวน เฮ้ยกระตรงนั้นเลย หัวหนึ่ง หัวสอง หัวสาม หัวรัว เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดซีโฟระเบิดซีโฟ เอ้ยเอ้ยข่าววะ เรียกว่าซีโฟตัวเอง เฮ้ยใครอยู่ไหนวะ เอื้อแตก เอาโอเค โอ้ปิงอะทุกคน เน็ตหลุดอะ ชิบไก่ต้องไงเน็ตหลุด จบแค่ต้องไปกันเพื่อหาย มันจะหายไป เฮ้ยปกติตรงนี้มันจะเน็ตดีมากเลยทำไมวันนี้หลุดวะ หัวหนึ่ง ตายบอกกันต้องเอาบอกกันผมไม่ทัน รอบนี้เอาปืนสกา มาสู้เลย ผมอาจจะไม่ฟิวหน่อยนะครับเล่นไม่ไปนะครับเล่นแบบเด็กเอ๋อนะครับ แบบว่าคุณนี่ไง ส่วนตรงนี้ก็น่าจะผ่านเจอแล้ว โอ้โหตุ๋ยเก่ง ปรับแสงก่อนทุกคนเดี๋ยวเพื่อนทุกคนมองไม่เห็น นั่ง นั่งเลย นั่งเลยนี้ผมทำไม่เป็นนะครับ สวย ที่มีปืนหิวด้วย นี่มาสาย support ที่ที่เห็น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  เฮ้ย airdrop เดี๋ยวจะมี airdrop ตกนะครับ แต่ airdrop ลูกยังโอเค airdrop อยู่บนหัว ปั๊มยาวก่อน อาจจะตกสูงปะ โอเคถึงแล้ว ข้างในวะ ร้อยห้าสิบไป โหสวยไม่ค่ะเอ้ย ถอยก่อน เฮ้ยหลบไปดิกิกอะ หัวหนึ่ง โหไม่แตกวะดูหัวแล้วอะ โหเกือบแตก โอเคไป เฮ้ยทุกคนตัวเนี้ยรีบค่ะ ตัวนี้ถ้าเราข้ามมันจะได้สองคะแนนเออสวยสวยสวย ไปหาหา หา ไอ้วะ เพื่อนคะแนนมันนำเลยเพิ่งแตก โหแพ้ เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะครับถึงแม้ตอนนี้จะแพ้ผมก็จะลงให้ทุกคนนะครับเพื่อมันไกลไม่ใช่หรอก บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ล่ะ รักนะ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมบอยจากช่องบอยดีเจก็อตนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire ในโหมด ทีม เดธแมท นะครับเดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยไป ก่อนที่จะเริ่มเราสามารถเช็คได้ด้วยนะครับว่า วันนี้มันจะมีอาวุธอะไรมั่งเนี่ยครับอาวุธตามนี้เลย ทุกวันมันจะเปลี่ยนอาวุธนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยตามเราเข้าเกมเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเกมที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ตอนเข้าเกมเราก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีเวลาให้เราเดินเล่นห้าหกวินะครับ เราก็ไปเดินเล่นกันได้เลย ตอนนี้ก็สมมติจะเลือกปืนแล้ว โอเค ที่มันยังไม่เริ่มเพราะ ผู้เล่นยังไม่ครบนะครับ ดูเหมือนว่าฝั่งเขาจะไม่ครบผู้เล่น ก็ต้องรอไป เฮ้ยคนนี้เขาจะใช้แผนตายแล้วเก็บของว่ะ มาจากมาโยนของทิ้ง ไอคนนี้เขาจะเกี้ยงของ มากมานี่คือคลาสซีนนะครับ แต่ ต้องฆ่าให้ได้ ต้องฆ่าให้ได้สี่สิบตัวนะครับ ตอนต้นเกมจะไม่ค่อยซีเรียสนะครับแต่ตอนเด็กเกมเราต้องอย่าตายนะครับเพราะตอนต้นเกมถ้าเราฆ่าจะได้คะแนนอยู่ที่หนึ่ง แต่พอเลทเกมจะได้อยู่ที่สอง แตกหนึ่งสโมกไป ไม่ไม่เข้าเลย เฮ้ยปิงว่ะ ที่ผมแบกว่ะ แตกหนึ่ง ตัวแหลกขอหัวเน้นๆตัวแหลกขอหัวเน้นๆ จุกจุกโอ้โหแตก แล้วไหมแล้วไหม เอาเป็นสกากัน วางระเบิดไปไป ไประเบิดไปเผื่อมีคนมาเหยียบ แปะทีต้องแปะทีละสองลูกนะครับทุกคน เพื่อที่โอกาสตาย ไอ้สี่ไอ้ไอ้เนี่ยมันจะแบบ ช่วยเพิ่มเลือดแล้วนะครับทุกคน เนี่ยผมเจ็บอันนี้ก็เพิ่มกระสุน แต่มันตันที่สองร้อยยี่สิบ ที่หมอกบัง ดึงหัวไม่ติดเลย ตั้งก่อน แตะหนึ่ง อุ้ยดูหัวไม่ติดว่ะเฮ้ยโอ้โหนั่งไอ้หัวไม่ติด อืมเอาสองควง ปาระเบิด ปาระเบิดซุ่ม เผื่อโดน โดนไหมล่ะโดนเต็มเต็มหัวเพื่อนเลย ช่อง ช่องผมดึงหัวไม่เป็นนะครับ จะดิก เฮ้ยติดหัวอยู่ โหโดนล้าดว่ะ แต่หนึ่ง เฮ้ย แตกหนึ่ง ทำไมทำกันที่ หาโทเค็นสีเขียวอย่าขี้เกียจปั๊ม แต่ว่าโทเค็นสีเขียว โทเค็นสีม่วงนี่ครับมันจะอัพเกาะง่ายเจอโทเค็นสีเขียวแล้ว อุ้ยมันวางระเบิดฝั่งเราเอาเพื่อนเราเพื่อนเรา อัพเกาะไป เราควรอัพเกาะถึงเกาะสี่คนครับพอถึงเกาะสีที่เป็นสีขาวอ่ะมันจะไม่ทนต่อ damage กระสุนจะทนต่อ damage ระเบิดนะครับ ดูไว้นะครับผมสอน เอ้า ไปตรงนี้เหรอ แตกหนึ่ง อุ๊ย หลังเข้า ตั้งไอ้วอแป๊บโอ้โหแล้วไอ้วอมันกวนวะ ไอ้วอมันขยับเอง โอ้กระสุนรีโหลดไอ้เวน เฮ้ยกดตรงนั้นเลย หัวหนึ่ง หัวสอง หัวสาม หัวรัว เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดซีโฟระเบิดซีโฟ เอ้ยเอ้ยข่าวอะ เรียกว่าซีโฟตัวเอง เฮ้ยใครอยู่ไหนวะ เอื้อแตก เอาโอเค โอ้ปิงอะทุกคน เน็ตหลุดอะ ชิบไก่แล้วไงเน็ตหลุด จบแค่ต้องไปกันเพื่อหาย มันจะหายไป เฮ้ยปกติตรงนี้มันจะเน็ตดีมากเลยทำไมวันนี้หลุดวะ หัวหนึ่ง แต่บอกกันต้องเอากันผมไม่ทัน รอบนี้เอาปืนสกา มาสู้เลย ผมอาจจะไม่ฟิวหน่อยนะครับเล่นมากไปนะครับเล่นแบบเด็กเอ๋อนะครับ แต่ว่าคุณเนี่ย ส่วนตรงนี้นะคะน่าจะผ่านเจอแล้ว โอ้โหตุ๋ยเก่ง ปรับแสงก่อนทุกคนเดี๋ยวเพื่อนทุกคนมองไม่เห็น ปุ๊บนั่ง ปุ๊บนั่งเลยนั่งเลยพวกนี้ผมทำไม่เป็นนะครับ สวย เฮ้ยมีปืนหิวด้วย นี่มาสาย support ที่ที่เห็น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  เฮ้ย airdrop เดี๋ยวจะมี airdrop ตกนะครับ แต่ airdrop ลูกยังโอเค airdrop อยู่บนหัว ปั๊มยาวก่อน อาจจะตกสูงปะ โอเคถึงแล้ว ทนายวะ ร้อยห้าสิบไป โหสวยไม่ได้ค่ะเอ้ย ถอยก่อน เฮ้ยหลบไปดิกิกอะ หัวหนึ่ง โหไม่แตกวะดูหัวแล้วอะ โหเกือบแตก โอเคไป เฮ้ยทุกคนตัวเนี้ยรีบค่ะ ตัวนี้ถ้าเราข้ามมันจะได้สองคะแนนเออสวยสวยสวย ไปหาหา หา ไอ้วะ เพื่อนคะแนนมันนำเรื่อยๆเพิ่งแตก โหแพ้ เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะครับถึงแม้ตอนนี้จะแพ้ผมก็จะลงให้ทุกคนนะครับเพื่อเป็นใจไม่ใช่อะไรหรอก บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ล่ะ รักนะ